อ้าวกลับมาถึงช่วง Beauty Happening นะคะ ช่วงนี้นะคะเราทที่บอกไว้นะคะว่าเราจะพูดถึงพริตตี้สาวคนหนึ่งนะคะ ที่แหมทุกคนในวงการนี้ก็รู้ว่าเป็นพริตตี้ที่ค่าตัวแพงที่สุดตอนนี้ รู้สึกว่าคำคำพูดนี้มาจากการสำรวจเนอะของหนังสือพิมพ์ชื่อดังนะคะ เล่มหนึ่งว่าเป็นพริตตี้ที่ตอนนี้ราคาค่าตัวแพงแล้วก็โด่งดังมาก แต่เธอมีจุดเด่นที่คนชื่นชมอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าทำศัลยกรรมเยอะมาก แต่ออกมายอมรับอย่างเปิดเผยค่ะว่าหนูก็ทำจริงๆนะคะ ไม่เหมือนบางคนที่ทำแล้วไม่ยอมรับ แต่ว่าวันนี้นะคะมาอยู่ตรงนี้แล้วเราจะไปคุยกับเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างละเอียดเลยทีเดียว ซึ่งเธอก็จะคุยเล่าให้เราฟังอย่างสนุกสนานได้ทุกเรื่องค่ะ ไปพบกับน้องแย้นะคะ นนทพรธีรวัฒนสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นึกว่าสาวเกาหลีนะเนี่ยมานั่งอยู่กับพวกเราเนี่ย
ะ ใช่เออ
อืมอยากเห็นหน้าตอนก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นยังไง
คือจริงๆ เริ่มทำนานเริ่มทำยังไง
เออ
เริ่มเริ่มทำจากอะไรก่อนคะ
ก็เอ่อเริ่มทำจากอะไรคือรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
อืม
นะคะในเรื่องของความสวยแล้วเราก็รู้ว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหนอ่าแล้วเราก็ลองดูกระจกดูแล้วก็ตรงไหนที่เอ้ยน่าจะแก้ไขได้ณตอนนั้นก็คือเรารู้สึกว่าจมูกเราแบนมากก็เลย
อืม อืม
จมูกไม่ค่อยมีดั้ง
เริ่มจากการทำจมูก
อืม
ตอนนั้นไม่มีเลยเห
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่
รอ
ไม่รู้ว่าหายใจยังไง
เชื่อ ไม่เชื่อ
ไปดูดีกว่า
เออ
ก็น่ารักนะแบบเป็นหน้าอีกสไตล์หนึ่งอ่ะหน้าดูเด็กมากอันนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่
คือคืออันเนี้ยค่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณปีสามน่าประมาณยี่สิบนะคะยี่สิบแล้ว
ยี่สิบเฮ้ยหน้าอย่างกับสิบ
ยี่ยี่ปี
ก็
ห้า
สามยี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะไรอย่างงี้ป่ะ
ประมาณยี่สิบอันนี้คือยี่สิบเลยใช่
ยี่สิบยี่สิบอ๋อก็พอ
แต่อันนี้มห้านะคะอันนี้มห้า
อ๋อ อ๋ออ้าวนี่ก็ดูมีนะคะ
คือเราอะถ่ายเป็นร้อยรูปนะคะกว่าจะได้รูปที่สวยที่สุดแล้วเราก็จะ
อืม
แสงตกพอดี
เก็บไว้อะไรประมาณนั้นค่ะ
อืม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 อ่ะแล้วไงต่อคะแล้วไงต่อ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็อ่าก็ทำจมูกใหม่อีกรอบสอง
อ๋อทำไมอ่ะ
ให้สวยขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเหมือนครั้งแรกเราเนี่ยอ่าทำเป็นธรรมชาติไปหน่อยก็เลยอยากจะให้มันแบบอ่ะ
ค่ะ
ให้มัน
โด่งขึ้นมาให้เรา
โด่งขึ้น
เฮ้ยแต่จริง
เปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้นะคะ
ไม่แต่จริงๆทำเป็นธรรมชาติมันก็ดีแล้วเนอะพี่นุช
เออ
ใช่
ถูกมะแต่ไม่
ยังไม่ชอบใจ
เขาบอกว่าผู้หญิงอะไรนะอย่าหยุดสวย
ชอบ อ่า
นี่ไง
ก็เลยหยุดไม่ได้อะ
อ่
เอ
<laughs> แล้ว
า
อ
ก็ฉีดโบท็อกซ์อะค่ะเพื่อให้หน้าเรียวลง
อ๋อตอนแรกหน้าจะออกกลมๆแป้นๆ
เออ
ใช่
ฉีดตรงไหนอ่ะ
ฉีดตรงนี้เลยค่ะตรงกรามทั้งสองข้าง
แล้วมันแล้วมันเรียวลงจริงๆเหรอ
อ่า
ชัดเจนมาก
อ
อ๋อ
ค่ะ
ืม
ภายในเวลา
ภายในเวลาสองสัปดาห์หลังฉีดก็จะเห็นผล
อ๋อ เหรอคะ
อืมอ่ะทำจมูกสองรอบแล้วฉีดโบท็อกซ์แล้วไงต่อคะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เสริมหน้าอกค่ะ
อ่า
แต่คือก่อนทำเนี่ยเป็นคนที่หน้าอกแบบแบนแบบคือกระเทยเรียกพี่ดีกว่า
แบนคือไม่มีเลยหน้าหลังเหมือนกันยืน
ไม่มีเลยเหมือน
พี่
ยืนข้างหน้า
กัน
ไฟว่าแยะแม่ไม่รักแยะไม่ให้อะไรมาเลย
นะก็ข้างหลัง
คุณแม่มาดูนะคะ
คุณแม่มาด้วยนะคะ
<laughs> คุณแม่ไม่ให้อะไรมาเลยเหรอคะ
ไม่ได้นะคะ ค่ะใช่
ต้องถามคุณแม่ว่าชอบไหมคะคุณแม่พยักหน้าชอบ
จริงเหรอ เหมือนแม่โอเค อ่ะเออใช่ต้องถามก่อนเพราะว่าตอนตอนทำเนี่ยอายุยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบมันก็ต้องเหมือนแบบ ยังเรียนอยู่อ่ะพี่หนูตอนนั้นก็อาจจะต้องขอเงินคุณแม่ทำหรืออะไรอย่าง
เออ
อ๋อไม่เลยค่ะ
งี้ป่ะ
คือเป็นคนที่เป็นคนที่อ่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะสอนให้เก็บเงินและออมเงินแล้วก็ลงทุนตั้งแต่เด็ก
อ
ก็เราก็เลยแบบอ่ามีแนวคิดในการที่จะใช้จ่ายแล้วก็อดออมอะไรอย่างเงี้ย
ืม อืม
ดังนั้นเราก็จะเลยมีเงินเก็บไม่ต้องไปรบกวนคุณพ่อคุณแม่ค่ะอยากฝากถึงวัยรุ่นด้วย
อืม อืม อ
ว่าตื
ม
อืม
รงเนี้ยถ้าเราใช้เงินของตัวเองเนี่ยเราจะรู้สึกภูมิใจแล้วก็เขาเรียกอะไรอะอยากจะรักษามันไว้นานๆมากกว่า
อืม อืม แต่มันก็ต้องถามคุณแม่แบบเอ้ยแม่หนูจะไปทำหมูกนะอะไรอย่างงี้ป่ะก็ต้องปรึกป่ะเออตอน
แม่ว่ามาห้ามมา
จริงๆห้ามค่ะ
แรก
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะรู้สึกว่าอยากให้เราเป็นธรรมชาติที่สุดเนื่องจากว่าอย่างคุณพ่อก็เป็นคุณหมอ
ๆอืม
อืม
แต่ไม่ใช่คุณหมอศัลยกรรมนะคะ
อืม
เป็นเหมือนคุณหมอรังสีอะค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเป็นอย่างเงี้ยดีแล้วธรรมชาติโตขึ้นจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนู่น
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
นี่แต่เราก็คือศึกษาเอง
อืม
เอาจริงๆก็แอบแอบไม่ขออนุญาตก็คือไปทำเอง
อืมไปทำเลยเออ
ใช่ค่ะ ใช่แต่ก็คือมันปลอดภัยอยู่แล้ว เพราะว่าทำกับโรงพยาบาล
อืม
ที่ถูกต้องแล้วก็คุณหมอที่เป็นคุณหมอศัลยแพทย์ตกแต่งจริง
อืม อืมซึ่งเราก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อน
อืม
ๆต้องศึกษาค่ะ
ถูกป่ะ
จริงๆแล้วเราสามารถศึกษาจากในเน็ตก็ได้หรือคนที่รู้จัก
อืม อืม อืม
นะคะ แต่ว่าถ้าถ้าเราเคยได้ยินว่าเอ้ยช่างมีคนช่างแต่งหน้าอย่างเงี้ยชวนไปมาเดี๋ยวจิ้มหน่อยไหมฉีดนู่นฉีดนี่อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ทำในสถานพยาบาล
อืม อืม
อันตรายมาก
อืม
หรือไม่ได้ทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็อันตรายมากค่ะ
อ่าอันนี้สำคัญมากเลยเนาะ
อืม อืมอืมอืม
แย้น่าจะพูดตรงนี้ได้ดีเพราะว่าผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วก็
อืม
ใช่ค่ะ
อยู่ในวัยที่เรียกได้ว่าตอนเริ่มทำเนี่ย ก็เป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะยังคิดได้อะว่าจะต้องเลือกคลินิกที่ปลอดภัย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
รู้จักไปค้นหาว่าจะต้องเลือกทำกับคุณหมอคนไหนที่คิดว่าเขามีใบประกอบอาชีพวิชาชีพที่ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่คลินิกเถื่อนหรือหมอเถื่อนทั่วไปอันนี้สำคัญใช่ไหม
อืม อืม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆ
อืม
เพราะว่าแพทย์ก็จะมีหลายทาง
อืม
อืม
ทีนี้แพทย์ที่จะทำได้ปลอดภัยแล้วก็ดีที่สุดก็คือแพทย์ศัลยกรรมพลาสติก
อืม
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 เท่านั้น
คือไม่ใช่ว่าสนิทกับหมอเออเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม สนิทกับหมอคนนี้
หมอผ่าตัดทั่วไป
อ่
เออให้ทำให้
แล้ว
า
อะไรเงี้ยไม่ได้
แล้วแล้วแล้วให้คุณหมอทั่วไปเนี่ยมาทำศัลยกรรมเขาก็ไม่ใช่เพราะเขาไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้
หมอเขาก็ไม่ทำให้หรอกเนาะถูกไหมแต่ทีนี้ก็
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ต้องหาข้อมูลนำอย่างเพราะว่าจริงๆการทำศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็นอาจจมูกโบท็อกหรือทำหน้าอกเนี้ยมันต้องมีผลตามมาถูกไหม
ค่ะ
เออเราแบบ
คือจริงๆแย้ลองศึกษาเรื่องของผลที่ตามมาภายหลัง ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะคือทั้งหมดทั้งร่างกายที่แย้ทำเนี่ยมันไม่มีผลระยะยาว
อืมอืม
ที่อันตรายนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ยังพูดไม่จบก็คือ
อ่าทำ
<laughs> หลังจากทำหน้าอกก็คือมีไปไปทำตาสองชั้น
ทำอะไรบ้างเออ
แล้วก็ทำปากบาง
อ๋อ
แล้ว
ทำปาก
ทำปากบาง
ก็
บาง
ในเดี๋ยวก่อน
แล้วก็ทำรังยิ้ม
คือยังไง
ตาสองชั้นนี่เออเออปากบางก่อน
ไม่ทำปากบางคือยังไงอ่ะ
ค่ะ
ก็ได้อะ
ปากบางคือตอนแรกเนี่ยแย้เป็นคนที่ปากบนหนามาก
เออ
หนาแบบเหมือนปลิงอะค่ะ
ไหนขอดูรูป before อีกรอบได้ไหมคะ
แต่รูปรูป before เนี่ยแย้จะแบบมีการวิธีการยิ้มที่แบบสามารถที่จะหลบมุมปากได้ อย่างเช่นยิ้มแบบเงี้ยทำอย่างเงี้ยหน่อยอะค่ะ
อืมอืม
อ๋อแสดงว่าอินกับเรื่องความสวยความงามแต่เด็กนะตอนเด็กโตขึ้นอยากเป็นอะไรอ่ะ
เออ
อ่าจริงๆตอนแรกอยากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยค่ะ
เออ
<laughs> เออแล้วตอนนี้ก็
เออ
เลยไปในในเรื่องของถ้าเป็นอาจารย์ที่
อ๋อ
พลิกชีวิตนิดนึง
คงเป็นอีกลุคนึงนะ
อ๋อนี่เนี่ยเนี่ยเขาจะแบบว่า
แต่อันนี้คือเราเกรงปากอยู่เพราะสมัยก่อนเราจะรู้ว่าเรามีข้อบกพร่องตรงนี้
อ๋อ
เลยขี้เกียจเกรงแล้วอย่างงี้
อ๋อ
ใช่รู้สึก
ต้อง
อ๋อ
ว่าอยากจะสวยตลอดเวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ตัดออกเลยดีกว่า แล้วตอนตัดออกไปเจ็บไหมอ่ะ
เออ
ตอนตัดออกคือจริงๆจะทำพร้อมกันเลยนะคะ
ใช้การตัดหรือว่ายังไง
ทำแบบตาแล้วก็จมูกแล้วก็ปากบางพร้อมกันเลยสามอย่างพร้อมกัน
ฮะ คือชาไปทีเดียวสลบป่ะวางยาสลบป่ะ
ก็วางไม่ได้วางค่ะก็คือยังนอนคุยกับหมออยู่เลยอะ <laughs> มันมันเป็นความเจ็บที่เราทนได้ดูใน
ฮะแล้วไม่เจ็บหรอ
เพราะเราชอบ
รูปอันนี้จะเป็นเรื่องของโบท็อกซ์อะค่ะ
อ๋อโอ้โห
ในรูปบัตรประชาชนปัจจุบันเวลาแบบ <laughs> เวลาไปไหนมาไหนแล้วเขาขอดูบัตรประชาชนก็เอ๊ะคนเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอออันนี้ก็เป็นส่วนที่แก้ไขรูปหน้า
โอ้โห
ใช่ค่ะ
เอามาถึงปากแล้วใช่ไหมที่จาก
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ปากหนามาทำปากบางตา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 นี่ยังไงไปเพิ่มสองชั้นยังไงกรีด
<laughs> ค่ะ อ๋อ อ่าที่จริงแล้วแยมไม่ค่อย worry เรื่องตาสองชั้นเพราะว่าเคยสังเกตตัวเองแล้วปรากฏว่าตาสองชั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่เข้ากับหน้าเรา
ค่ะ อืม
เออ
ดังนั้นแยก็เลยเลือกที่ <laughs> เนี่ยค่ะ
อ่า
อันนี้คืออ่าเดี๋ยวนะอันนี้วันแรกเลยค่ะวันแรกที่ทำก็คือ มีตาแล้วก็แก้จมูกก็คือแก้จมูกเอากระดูกอ่อนหลังหูไม่ต้องตกใจขนาดนั้น <laughs> เอาเอากระดูกอ่อนหลังหูมาใส่ที่ปลายจมูกเพื่อให้ปลายจมูกดูดูแบบโค้งมนแล้วก็ยาวขึ้นได้แล้วก็ทำปากบนนะคะจะเห็นว่าจะเย็บเป็นรูปกระจับด้วย
อ๋อ
อ๋อเออ
อันนี้คือปากของแย้นะคะ
โอ้ยนี่ตัดออกไปแล้วเหรอ
<laughs> ใช่ ใช่กับทีมงานแบบว่าแต่ละคนนี่หน้าแบบตกใจกันมาก
เออ
ไม่
ค่ะ
น่ากลัวมากอ่ะเฮ้ยแสดงว่ามันต้องเอาออกไปเยอะมากเหมือนกันเนาะ
เคยเห็นเนาะ
เยอะค่ะเอาออกไปเยอะเลยคือ
แต่ดูดูไม่เห็นแผลเป็นเลยสักนิดนึงป่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าใช่ค่ะคุณหมอเย็บซ่อนอยู่ข้างใน
มันซ่อนอยู่ข้างในใช่ไหม
ข้างใน
แต่มันก็กินอะไรได้ไม่เยอะดิ
โอ้กินได้เอาจริงๆนะคะได้ปกติเลยได้ปืกติเลยจริงๆแต่ว่าบางทีเวลากินโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยจะมีปัญหาอันนี้จะแนะนำ
ตอนช่วงนั้นอ่ะ อ ม
อืม
สำหรับคนที่ทำปากบางมา
อืม
ว่าต้องดูแลตัวเองหลังผ่าตัดยังไงก็คือคนที่แบบมีไหมตรงเนี้ยไหมรอบปากเวลากินพวกโจ๊กพวกอะไรแบบที่มันติดง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหลวๆ
ใช่ไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แนะนำว่ากินเป็นอะไรที่เป็น
หนืดหนืด
เป็นแข็งๆเคี้ยวๆไปเลย
เคี้ยวๆไปเลยดีกว่า
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปติดแผลแล้
อย่าไปกลัว
ถูกต้องค่ะ
วจะเหมือนอักเสบอะไรอย่างเงี้ยติดเชื้อใช่ไหม
ใช่แต่ว่าวิธีในการที่จะทำความสะอาดของมันเนี่ยก็คืออันนี้ส่วนตัวนะคะคุณหมอคุณหมอไม่อ๋ออันนี้ตาค่ะ
อันนี้
ไอ้สีเหลืองๆคือไขมันใต้หนังตาบน
อ๋อดูดออกไป
ส่วน อ่าไม่ได้ดูดค่ะดึงออกเลยค่ะ
ดึงออกเลยเหรอ
<laughs> คือแบบทั้งคุณหมอแล้วก็พยาบาลบอกอุ้ยคุณแย้ไขมันที่ใต้หนังตาบนนี่เยอะมากนะคะ
แล้วไงอ่ะ มันก็เลยทำให้เป็นชั้นเดียวป่ะเพราะมันมีไขมันเกาะอยู่
อ่าใช่เพราะว่ามันอ้วนแล้วเวลายิ้มก็จะแบบอาซิมหน่อยอะค่ะ
อืม อืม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 
อ๋อพอเอาออกแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นสองชั้นลึกเลยนะ
ใช่ค่ะสองชั้น
ใช่ป่ะโดยที่ไม่ได้กรีดไม่ได้อะไรแค่เอาไขมันออกแค่นั้นน่ะหรอ
เอาไขมันออกแล้วก็กรีดด้วยแล้ว
กรีดกรีดเย็บ
กรีดด้วยไหนลองหลับตาลงมองลงนี้
ก็เอาหนังตาส่วนเกินด้วย
มองลงอ๋อ
นะคะ
เออแต่
แต่
แล้วก็
พอลืมตาไม่รู้สึกเลย
อื
ใช่ลืมตาจะแบบดูไม่รู้เลยแต่ว่าจริงๆนี่ยาเพิ่งจะทำเมื่อประมาณวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
ม อ่ะ
โอ้ก็ไม่นาน
ฮะ เพิ่งทำเพิ่งทำปากเลยด้วยเหรอคะ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะทั้งหมดเลย
อ๋อตามรูปเมื่อกี้ที่
อ๋อเพิ่งทำใหม่เลย
ใช่เจ็ดกุมภาพันธ์นี่เองค่ะ
เจ็ดกุมภานี่เอง
ไม่แต่จริงๆอ่ะเรารู้จักเขาเพราะก่อนหน้านี้เขาทำแล้วเขาก็เหมือนแบบถ่ายคลิปลงอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ยะจะแบบยะจะชอบเป็นคนชอบแชร์ประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศัลยกรรมหรือจะเป็นเรื่องของการแต่งหน้านะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอ่าถ่ายทาง Socialcam ด้วยหรือจะเป็นรีวิวในเว็บไซต์ต่างๆในพันทิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นชาวเน็ตเนี่ยก็จะรู้จักแย้กัน
อืม อืม ใช่ก็
อืม
เดี๋ยวอันนี้หมดยังคะที่ทำ
อ๋อมีรักยิ้มด้วยค่ะ
อ๋อเออ
อ่ารักยิ้ม
ไหนยังไม่เห็นเห็นเลยอ่ะอ๋อนิดนึงทำทำไมอ่ะ
ข้างสองข้างหรือข้างเดียว
จริงๆทำสองข้างแต่บังเอิญว่าข้างเนี้ยช่วงนั้นไปเกาหลีแล้วก็เคี้ยวแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะแบบหลุดไปแล้วก็เหลือข้างเดียว
รักยิ้มหลุด
อืมได้ได้ที่ดึงไว้เพราะมันต้องแบบอย่างนี้ใช่ไหมอะพี่
ทำยังไงไหนเล่าให้ฟังสิรักยิ้มอ่ะ
แต่จริงๆแล้วคุณหมอคุณหมอเขาไม่ค่อยแนะนำนะคะเพราะว่าเป็น operation ที่แบบไม่ได้สมบูรณ์เหมือนการทำจมูกหรือทำปากทำตาทำคางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
อืม
อืมไม่ค่อยได้ยินเนาะคนที่ทำรักยิ้มอ่ะ
อืม อ๋อเหรอแต่ก็มีนะ
ใช่ แต่แบบ
มีใช่ป่ะ
พี่มีมี
แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าท่านใดอยากทำรักยิ้มนะคะแนะนำว่าให้เอาอายแชโดว์แต้มตรงนี้ก็พอค่ะ
นั่นน่ะเนาะ
เนี่ยค่ะมันจะมันจะมี
อืม
แล้วมีผลทำให้เราพูดไม่ชัดหรือว่าอะไรป่ะหลังจากที่
เล็กๆอ่า